สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
มีข้อมูลหนึ่งที่เอ่อเรียกว่าน่าตกใจก็ได้ค่ะ จากการสำรวจผู้สูงอายุเกิน เก้าสิบ ปีนะคะ
ครับผม
เขาถามว่าเสียใจเรื่องอะไรมากที่สุดในชีวิต ปรากฏว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอบเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะว่า น่าจะได้ลองทำอะไรที่มันท้าทายหรือเสี่ยงกว่านี้
โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คิดดูแล้วก็น่าใจหายนะคะ ว่าคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตไป พอถึงช่วงสุดท้ายกลับมานั่งเสียใจในสิ่งที่เอ่อไม่ได้ทำลงไป
เป็นสถิติที่สะท้อนความจริงที่น่าขบคิดมากๆเลยครับ มันทำให้เห็นว่าความรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ หรือแบบว่าไม่ได้ทำตามเสียงหัวใจตัวเอง มันเป็นเรื่องสากลมาก
อืม ใช่ค่ะ
ๆ และก็เป็นสิ่งที่หลายคนประสบเมื่อมองย้อนกลับไปนะครับ
ซึ่งมันก็พาเรามาสู่แก่นเรื่องที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้ค่ะ คือแนวคิดที่ฟังดูอาจจะหนักนิดหน่อยนะคะ แต่จริงๆ แล้วทรงพลังมาก นั่นคือ Memento Mori
Memento Mori
ใช่ค่ะ เป็นภาษาละตินโบราณ แปลว่า จงระลึกถึงความตายไว้เสมอ
หลายคนพอได้ยินคำว่าระลึกถึงความตายอาจจะรู้สึกเอ่อกลัว หรือแบบชวนหดหู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อาจจะฟังดูน่ากลัวนิดนึง
แต่จริงๆ แล้วจากแหล่งข้อมูลที่เราได้ศึกษามาเนี่ย ทั้งแนวคิดคำคมเรื่องเล่าต่างๆ มันชี้ไปในทางเดียวกันเลยครับว่า การตระหนักถึงความตาย หรือความจริงที่ว่าชีวิตเรามีจำกัดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องลบเลย
อืมอืม
กลับเป็นเหมือนเครื่องมือที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตที่มีอยู่ได้เอ่อเข้มข้นขึ้น มีความหมายมากขึ้น
เป้าหมายของการเจาะลึกครั้งนี้ก็คือ เราจะมาดูกันค่ะว่า การยอมรับแล้วก็จ้องมองความตายอย่างจริงจัง อย่างที่แหล่งข้อมูลหนึ่งใช้คำนี้นะคะ
ครับ จ้องมองความตายอย่างจริงจัง
มันจะช่วยปลุกเราให้ตื่นขึ้นมาฟังเสียงหัวใจ หรือเจตนารมณ์ที่แท้จริงทั้งใน แล้วก็ผลักดันให้เราใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์มากขึ้นได้ยังไง เพื่อที่สุดท้ายจะได้ไม่ต้องไปอยู่ในกลุ่ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ว่านั่นไงคะที่เสียดายวันเวลาที่ผ่านไป
ครับ เริ่มต้นทำความเข้าใจกับ Memento Mori ให้ลึกซึ้งขึ้นอีกนิดนะครับ หัวใจหลักเลยก็คือ การยอมรับว่าความตายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
แน่นอนที่สุด
เป็นความแน่นอนหนึ่งเดียวในชีวิตที่โอกาสเกิดคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครหนีพ้นจริง
มันมีคำคมที่สลักไว้หน้าหลุมศพของศิลปินแนวดาดาชื่อดังมาเซลดูชอม เขียนไว้ว่า คนที่ตายมักจะเป็นคนอื่นเสมอ
ๆ โอ้โห คมมากครับ
ซึ่งสะท้อนความคิดลึกๆของคนเราได้ดีมากๆเลยนะคะ คือเรามักจะคิดเข้าข้างตัวเองว่าเอ่อความตายเป็นเรื่องของคนอื่น เรายังไม่ตายหรอก เรายังมีเวลาเหลือเฟือ
ซึ่งความคิดแบบนั้นมันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ที่พยายามจะหลีกเลี่ยงความจริงที่ไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน การไม่ยอมรับความจริงเรื่องความตายก็อาจเท่ากับการไม่ยอมรับความเป็นจริงของชีวิตเราเองด้วย แหล่งข้อมูลชี้ว่า การไม่มองความตายก็คือการไม่มองสิ่งที่ตัวเองเป็นจริง
แล้วความจริงอีกอย่างที่มาพร้อมกับความตายเลยก็คือ เวลาค่ะ
เวลาใช่เลย
ที่มีอยู่อย่างจำกัดแล้วก็ไม่เคยหวนกลับ มีตัวอย่างที่น่าสนใจในแหล่งข้อมูล ชวนให้ลองคำนวณดูเล่น ๆ ค่ะว่า ถ้าเรามีอายุขัยเฉลี่ย แปดสิบ ปี
ครับ
ตอนนี้สมมุติอายุ สามสิบ เราจะเหลือโอกาสได้ดูดอกซากุระบานอีกกี่ครั้ง
อืม น่าคิดนะ
คำตอบคือประมาณ ห้าสิบ ครั้ง ฟังดูเหมือนเยอะนะคะ แต่พอนับเป็นครั้งแล้วเนี่ย มันให้ความรู้สึกถึงความจำกัดชัดเจนขึ้นมาเลย
ถูกต้องครับ หรือแม้แต่ในกิจกรรมธรรมดาทุกวัน ทุกวินาทีที่ผ่านไป ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ แม้กระทั่งเรื่องขำๆอย่างการแคะจมูกที่เขาเขียนไว้นะครับ
<laughs>
เวลาก็เดินหน้าเข้าใกล้จุดสิ้นสุดเสมอ คำพูดติดปากที่เราชอบพูดกันว่า เดี๋ยวค่อยทำหรือจะทำตอนไหนก็ได้ จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นคำโกหกที่เราบอกตัวเองก็ได้นะ
อืม จริงค่ะ
เพราะเวลาที่แท้จริงที่เรามีคือ ตอนนี้เท่านั้นเลย
ค่ะ สัญลักษณ์รูปหัวกะโหลกที่เราเห็นกันในงานศิลปะ หรือบางทีก็เป็นแฟชั่น จริง ๆ แล้วรากเดิมของมันก็คือเครื่องเตือนใจถึง Memento Mori นี่แหละค่ะ ว่าสุดท้ายทุกคนก็ต้องไปถึงจุดนั้นเหมือนกัน
การตระหนักถึงความจริงสองข้อนี้ คือความตายเป็นสิ่งแน่นอน และเวลามีจำกัด มันไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายนะ แต่ผมว่ามันคือการตั้งหลักบนความเป็นจริงมากกว่า
ใช่ค่ะ ตั้งหลักให้มั่นคง
เพื่อที่เราจะเริ่มมองเห็นว่า แล้วเราจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างไรให้ดีที่สุดตั้งหากล่ะครับ
นั่นสิคะ พอเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้แล้วคำถามต่อมาคือ แล้วเราจะเรียนรู้อะไรจากความตาย เพื่อเปลี่ยนมันให้เป็นพลังในการใช้ชีวิตได้บ้าง
ครับ
ประเด็นแรกที่ชัดเจนมากจากแหล่งข้อมูล ก็คือการใช้มันเป็นเครื่องมือเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียใจในบั้นปลายชีวิตนั่นเอง
กลับไปที่สถิติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเลยครับ ความเสียใจอันดับหนึ่งคือ น่าจะได้ทำอะไรที่ท้าทายกว่านี้
อืม
แหล่งข้อมูลย้ำว่า โศกนาฏกรรมที่แท้จริงในชีวิต อาจไม่ใช่การสูญเสียเงินทองหรือชื่อเสียงนะ แต่คือการตื่นขึ้นมาในวันสุดท้าย แล้วพบว่าเราใช้ชีวิตอย่างน่าเสียดาย
โห ฟังแล้วจุกเลยค่ะ
การลองจินตนาการถึงวันสุดท้ายของชีวิตดู อาจช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราแคร์จริง ๆ กันแน่
มีแนวคิดจากวิถีซามูไรที่น่าสนใจมากค่ะ พวกเขาไม่ได้บูชาความตายนะ แต่ใช้การตระหนักรู้ถึงความตาย ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาในสนามรบใช่ไหมคะ
ครับผม ได้มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันอย่างเข้มข้นและมีเกียรติ
การยอมรับความตายได้นี่เองที่ทำให้เกิดอิสรภาพในการใช้ชีวิต
ถูกต้องครับ มีคำกล่าวที่ทรงพลังมากว่า Man lives freely only by his readiness to die.
อืม แปลว่าอะไรคะ
คนที่จะใช้ชีวิตอย่างอิสระได้อย่างแท้จริง คือคนที่มีความพร้อมสำหรับความตาย เพราะเมื่อเราไม่กลัวความตาย เราก็จะไม่กลัวที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ตามความเชื่อของเรานั่นเองครับ
ฟังดูมีพลังมาก ๆ เลยค่ะ การเผชิญหน้ากับความตายในเชิงคิดแบบนี้ ยังช่วยให้เราค้นพบคุณค่าและเป้าหมายที่แท้จริง หรือที่เรียกว่าเจตนารมณ์ที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มีเรื่องราวของคุณมาซาโยชิซัน ผู้ก่อตั้ง SoftBank ที่น่าประทับใจมาก
อ๋อค่ะ เคยได้ยินเรื่องนี้เหมือนกัน
ตอนที่เขาล้มป่วยหนัก หมอบอกว่าอาจมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน ในช่วงเวลาที่เอ่อเหมือนจะสิ้นหวังนั้น เขาได้อ่านเรื่องราวของซามูไรนักปฏิรูปอย่างเรียวมะซากาโมโตะ
ค่ะ
ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ให้ญี่ปุ่นได้ ในเวลาเพียง ห้า ปีเท่านั้นเอง
นั่นเป็นจุดเปลี่ยนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นจุดเปลี่ยนเลย คุณซันตระหนักว่าเวลาที่เหลืออยู่ แม้จะน้อยนิด แต่มันมีค่ามหาศาล เขาเริ่มถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต แล้วคำตอบที่ได้มันไม่ใช่เรื่องธุรกิจหรือเงินทองเลยนะ
แล้วเป็นเรื่องอะไรคะ
แต่เป็นการได้เห็นรอยยิ้มของลูกสาวและครอบครัวครับ การสร้างรอยยิ้มให้คนสำคัญกลายเป็นเป้าหมายสูงสุด หรือวัตถุประสงค์ของชีวิตของเขาตั้งแต่นั้นมา
โห ลึกซึ้งมาก
ซึ่งมันสะท้อนว่าลึกๆแล้ว สิ่งที่ขับเคลื่อนมนุษย์อาจเป็นความปรารถนาที่จะทำสิ่งดีๆ ให้กับคนที่เรารักนะครับ
เรื่องนี้ชวนให้เรากลับมาถามตัวเองเหมือนกันนะคะว่า ถ้าชีวิตนี้จบลง เราอยากให้คนจดจำเราในเรื่องอะไร
อืมคำถามสำคัญ
หรือเราอยากใช้เวลาและพลังงานในชีวิตนี้ไปเพื่ออะไรจริง ๆ คำถามเหล่านี้อาจจะช่วยให้เราชัดเจนกับคุณค่าที่เรายึดถือมากขึ้นนะคะ
นอกจากเรื่องเป้าหมายแล้ว การระลึกถึงความตายยังช่วยให้เรากลับมาเห็นคุณค่าของปัจจุบันขณะด้วย
ใช่ค่ะสำคัญมาก
และสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันมากขึ้น มีอุปมาเรื่องดอกบัวที่แม้จะมีอายุขัยสั้นๆ บานสะพรั่งแค่ สาม วัน
ค่ะ
แต่การได้เบ่งบานอย่างเต็มที่ในแบบของมัน ก็ถือเป็นชีวิตที่สมบูรณ์และงดงามแล้ว
หรือมีเรื่องเล่าส่วนตัวของผู้เขียนท่านหนึ่ง ที่เล่าถึงความเสียใจที่ไม่ยอมตอบอีเมลขอโทษจากเพื่อนร่วมงานที่กำลังป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
อืม เรื่องนี้เศร้าเหมือนกันนะ
เพราะคิดว่าเดี๋ยวค่อยตอบก็ได้ แต่สุดท้ายเพื่อนคนนั้นก็จากไปทำให้เขาพลาดโอกาสสุดท้ายที่จะได้สื่อสารความรู้สึกดีๆ ต่อกัน
มันย้ำเตือนเลยนะครับว่าเราควรตระหนักถึงความสุขหรือโอกาสดีๆ ที่มีอยู่ก่อนที่จะสูญเสียมันไปจริง
ค่ะ แนวคิดนี้เชื่อมโยงไปถึงการลองใช้ชีวิตโดยคิดว่า นี่อาจเป็นครั้งสุดท้าย
ๆ ใช่ใช่คิดแบบนี้เลย
ในการทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การพูดคุยกับคนรัก การกอดลูก หรือแค่การได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว
อย่างเรื่องของคุณทาคุโอะโนซาวะ ที่เคยคิดสั้นเพราะปัญหาหนี้สิน แต่สุดท้ายก็ค้นพบว่าสิ่งที่เขาโหยหาจริง ๆ ไม่ใช่ความร่ำรวยเลย
แต่เป็นอะไรคะ
แต่เป็นเพียงช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาที่ได้กอดลูกได้กินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุข แค่นั้นเอง
เหมือนว่าการตระหนักถึงจุดสิ้นสุด มันช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่สำคัญจริง ๆ ออกไปนะคะทำให้เราเห็นแก่นแท้ของความต้องการและความสุขที่เรียบง่าย แต่มีความหมายได้ชัดเจนขึ้น
ใช่เลยครับ และเมื่อเราเข้าใจความจริง ยอมรับมัน และเริ่มเห็นคุณค่าจากมุมมองนี้แล้ว ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็ตามมา
คืออะไรคะ
นั่นคือการลงมือทำครับ เปลี่ยนความเข้าใจให้เป็นการกระทำในชีวิตจริง ณ บัดนี้ เดี๋ยวนี้เลย
ลงมือทำ ประเด็นแรกของการลงมือทำคือการทลายข้อจำกัด ที่เรามักสร้างขึ้นมาพันธนาการตัวเอง
อันนี้จริงมาก
แหล่งข้อมูลบอกว่า บ่อยครั้ง ข้อจำกัดที่มัดเราไว้ มันอยู่ในใจเราเอง มีตัวอย่างเพื่อนของผู้เขียนที่เคยวิ่งมาราธอน สี่สิบสอง กิโลเมตร แล้วหมดแรง
ครับ
แต่พอตั้งเป้าหมายใหม่ว่าจะวิ่ง ร้อย กิโลเมตร เขากลับผ่านจุด สี่สิบสอง กิโลเมตร เดิมไปได้อย่างสบายๆเลย
โอ้โห แสดงว่ามันอยู่ที่ใจจริง
มันแสดงให้เห็นว่าขีดจำกัดเดิมส่วนใหญ่มันอยู่ที่ความคิด ความเชื่อของเราเองนะคะ
ๆ หรืออย่างเรื่องของเรียวมะสกาโมโตะที่เจอวิกฤตเรืออับปาง แถมยังต้องไปเจรจาค่าเสียหายกับผู้มีอำนาจเหนือกว่า
ค่ะ สถานการณ์ดูแย่มาก
แต่เขากลับรับมือสถานการณ์ด้วยความสุขุม ไม่หวั่นไหว ถึงขั้นแต่งเพลงล้อเลียนเพื่อเรียกร้องค่าชดเชยได้
สุดยอดไปเลยค่ะ
มันสะท้อนทัศนคติที่ไม่ยอมจำนนต่อปัญหา มองชีวิตเป็นเรื่องท้าทายที่รับมือได้เสมอ
อีกเรื่องที่สำคัญมากในการลงมือทำนะคะ คือการแสดงความรู้สึกกับคนสำคัญ
อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ
ไม่ว่าจะเป็นคำว่าขอบคุณ ขอโทษ หรือรักนะ แหล่งข้อมูลย้ำว่าอย่ารอค่ะ เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าจะมีพรุ่งนี้สำหรับโอกาสนั้นอีกหรือเปล่า
มีเรื่องเล่าของผู้เขียนกับพ่อที่ชวนกันว่าจะดื่มเบียร์ด้วยกันแต่ก็ผลัดไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะคิดว่าเมื่อไหร่ก็ได้ จนกระทั่งพ่อมาจากไปกระทันหัน เบียร์กระป๋องนั้นก็ไม่ได้เปิดดื่มด้วยกัน
โอ้ยฟังแล้วเศร้าจัง
มันเป็นอุทาหรณ์ที่สะเทือนใจถึงขีดจำกัดของเวลาจริง ๆ ครับคำว่าเดี๋ยวค่อยทำเนี่ยมันใช้ไม่ได้กับเรื่องสำคัญแบบนี้เลย
และอีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การใช้ชีวิตอย่างที่เป็นตัวของตัวเองอะ
ใช่ครับ authenticity
อนุญาตให้ตัวเองแตกต่าง ไม่ต้องพยายามทำตามความคาดหวังของคนอื่น หรือพยายามเป็นในสิ่งที่ไม่ได้เป็นเพื่อให้ได้รับการยอมรับ
มีคำกล่าวหนึ่งที่น่าสนใจมาก แม้ผิดพลาดล้มเหลวบ้างก็ตาม ย่อมดีกว่าประสบความสำเร็จโดยไม่เป็นตัวคุณเอง
โห จริงค่ะ
การซื่อสัตย์ต่อความรู้สึก ความเชื่อ และความต้องการของตัวเอง แม้ว่ามันอาจจะดูไม่สมบูรณ์แบบในสายตาใครๆ แต่นั่นคือหนทางสู่การใช้ชีวิตที่แท้จริง และมีความสุขอย่างยั่งยืนนะครับ
สุดท้ายคือการทำให้ทุกวันมีความหมาย อาจจะไม่ต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่อะไรนะคะ
ครับ เล็กๆ น้อยๆ ก็ได้
แต่เป็นการลงมือทำสิ่งเล็กๆ ที่สอดคล้องกับคุณค่าของเราอย่างสม่ำเสมอ คล้ายกับแนวคิดเรื่องการพัฒนาตัวเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ๋อ Atomic Habits ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ที่แม้จะดูน้อยนิด แต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์มันจะทวีคูณอย่างมหาศาล การใช้เวลาที่มีจำกัดอย่างดีที่สุด ก็คือการไม่ปล่อยให้แต่ละวันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์
ซึ่งเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนจากอยู่ในโหมด คิดว่าจะทำหรือที่เขาเรียกว่า motion นะครับ เช่นการวางแผน การหาข้อมูล การเรียนรู้
ค่ะ
ไปสู่โหมดลงมือทำจริง ๆ หรือ action ที่สร้างผลลัพธ์
อืมอืมเห็นภาพเลย
รวมถึงการกล้าที่จะกำหนดเส้นตายให้กับความฝัน หรือเป้าหมายสำคัญ แทนที่จะปล่อยให้มันเป็นแค่สักวันหนึ่งที่ไม่มีอยู่จริงบนปฏิทิน
ทั้งหมดนี้ก็เป็นสำรวจแนวคิด Memento Mori นะคะ จากการยอมรับความจริง สู่การเรียนรู้ และการลงมือทำ
ครับผมจะเห็นว่าการระลึกถึงความตาย มันไม่ใช่เรื่องของการจมอยู่กับความเศร้าเลยนะครับ แต่เป็นเหมือนกุญแจที่ปลดล็อกศักยภาพในการใช้ชีวิตของเรามากกว่า มันคือการเปลี่ยนมุมมองครับ จากความกลัวความตาย ให้กลายเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญมีความหมาย เป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือทำให้เราซาบซึ้งและเห็นคุณค่าของปัจจุบันขณะที่เรากำลังหายใจอยู่นี้อย่างแท้จริง
ซึ่งแนวคิดแบบนี้น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับทุกคนเลยค่ะ ที่กำลังสนใจเรื่องการพัฒนาตนเอง การค้นหาเป้าหมายในชีวิต หรืออยากจะสร้างชีวิตที่รู้สึกเติมเต็มและไม่น่าเสียดายในภายหลัง
ครับ ก็น่าจะตรงกับความสนใจของผู้ฟังหลาย ๆ ท่านนะครับ
ใช่ค่ะ
และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ได้นำไปคิดต่อกันนะครับ อาจจะลองหยิบยืมคำพูดของนักแสดงและผู้กำกับระดับตำนานชาลีแชปลิน
ค่ะ ชาลีแชปลิน
ที่มีคนอ้างถึงในแหล่งข้อมูลของเรา ที่ว่าชีวิตคือความปรารถนาไม่ใช่ความหมาย ชีวิตคือความปรารถนาที่จะสร้างสรรค์
โอ้โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจปิดท้ายนะคะ ถ้าชีวิตคือความปรารถนาที่จะสร้างสรรค์
ครับ
งั้นคำถามที่เราอาจจะทิ้งไว้ให้ขบคิดกันต่อก็คือ แล้วอะไรคือสิ่งที่เราปรารถนาจะสร้างสรรค์ขึ้นมาอย่างแท้จริง ในชีวิตที่มีอยู่อย่างจำกัดนี้